แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรุ่งนี้เริ่มโอนวันแรกนะคะ ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนะคะ สำหรับเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และวันนี้นะคะมีการ confirm แน่นอนแล้วนะคะ จากเพจ Facebook อ้อยน้ำตาล โดยได้อัปเดตว่าชาวไร่อ้อยเฮ รัฐบาลจ่ายเงินรอบแรกช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี หนึ่งจุดสองสอง แสนราย ผ่านบัญชีธกสไม่เกิน เจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้แจ้งว่าจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกสี่ทับหกห้า ในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอภายใต้กรอบวงเงิน แปดพันสามร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ ล้านบาท โดยจะเริ่มจ่ายเงินรอบแรกช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ไม่เกินวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ผ่านบัญชีธกสของชาวไร่อ้อยแต่ละรายโดยตรงนะคะ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย มีปริมาณอ้อยสดส่งโรงงาน หกสิบสี่จุดสามหก ล้านตัน เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม ล้านบาท คาดว่าสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือครบทุกราย ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทั้งนี้คณะกรรมการธกสได้ให้ความเห็นชอบโครงการไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ด้านนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้แจ้งว่าจากนโยบายในการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดก่อนส่งโรงงานเพิ่มมากขึ้น กระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมที่จะผลักดันอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เติบโตไปพร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และได้วางแผนกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างต่อเนื่อง จัดหาเครื่องสางใบอ้อยมาให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยยืมใช้สางใบอ้อย ส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อยเพื่อเพิ่มรายได้และลดการเผาอ้อย การลงนามในบันทึกความร่วมมือ การแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่ปลูกอ้อย สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยนะคะ สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตอ้อยและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด รวมถึงขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสด ทางด้านนายเอกพัฒน์วงศ์สุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้แจ้งเพิ่มเติมว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือสามารถตรวจสอบสถานการณ์โอนเงินไปยังบัญชีของท่านผ่านไลน์ตรวจสิทธิ์อ้อยอย่าลืมไปแอดไลน์กันนะคะ หากไม่มีปัญหาระบบจะแจ้งว่าบัญชีพร้อมโอน และหากได้รับการโอนแล้วระบบจะแจ้งว่าโอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ กรณีระบบแจ้งว่าบัญชีของท่านไม่สามารถรับโอนได้ ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าไม่สามารถโอนได้เนื่องจากกรณีใดให้ผู้ตรวจสิทธิ์รีบแจ้งดำเนินการแก้ไขผ่านโรงงานคู่สัญญาของท่าน และให้โรงงานทำหนังสือรับรองมายังสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสบน เพื่อรับรองและส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน พิจารณาตรวจสอบร่วมกับธกสเพื่อเร่งดำเนินการเบิกจ่ายต่อไปนะคะ และที่แน่ๆรีบไปแอดไลน์ตรวจสิทธิ์อ้อยโดยด่วนจะได้ทราบว่าเผื่อเราติดขัดอะไรไม่สามารถได้รับการโอนเงินในรอบแรกนี้นะคะ รีบด่วนนะคะ อัปเดต สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะคะ